อย
สวัสดีครับแคนชัย พันธุ์ดักษ์รัตนบุรี
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณเดือนกับสองเดือน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พันดักรัตนบุรี
อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
มีที่เดิมเลย แล้วใครมีใครไปช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบกว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรรุ่งเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
เคยครับ
อ๋อเคยครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสาม
อืมเขามวยสไตล์
ก็มวยฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้เลยให้เขามาแก้มือ
ครับ
คิดว่าวันนี้แก้มือเราได้ไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ให้ผ่านนะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยกับใครไป
ไปครับเพชรสองลีครับ
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนไปครับ
ขอบ้าแพ้คะแนนไปวันนี้เลยแบบมาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้เอาแจ้งเกิดด้วยและย้ำชัยชนะด้วยเนาะวันนั้นต่อยกับเขาเวทเท่าไหร่กับเพชรรุ่ง
ครับ ร้อยยี่สิบสองกับยี่สิบสามครับ
อ๋อวันนั้นเราต่อปอนด์หนึ่งแต่วันนี้ร้อยยี่สิบสามเท่ากัน
ใช่ครับ ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงเกินอยู่
เกินอยู่จุดห้าจุดหก
จุดห้าเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะด้วย คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ผมมาประมาณห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลัก
ประมาณแปดสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจผมครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ